ครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ครูจะมานำเสนอเนื้อหาคณิตศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม บทที่สี่ เรื่องรูปเรขาคณิต ในหัวข้อรูปที่มีแกนสมมาตรหลายแกนครับ ไปชมกันได้เลยครับ ครับ ก่อนที่เราจะไปในเนื้อหาของคาบนี้นะครับ เราจะมาทบทวนในสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากคาบที่แล้วร่วมกันก่อนนะครับสำหรับคาบที่แล้วนะครับ พวกเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสมมาตรดังนี้ครับ รูปที่มีแกนสมมาตรคือรูปที่พับแล้วทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทพอดี เช่น รูปสี่เหลี่ยมสีฟ้ารูปนี้นะครับ ที่สามารถพับแล้วทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทพอดีและรอยพับที่เกิดจากการพับทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิท เราจะเรียกว่าแกนสมมาตรนั่นเองครับ ส่วนรูปที่ไม่มีแกนสมมาตรก็คือ รูปที่พับแล้วทั้งสองข้างของรอยพับทับกันไม่สนิท เช่น รูปสามเหลี่ยมสีเหลืองรูปนี้ที่ไม่สามารถพับให้ทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทได้ จึงเป็นรูปที่ไม่มีแกนสมมาตรนั่นเองครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ พวกเราจะมารู้จักกับรูปที่มีแกนสมมาตร โดยครูจะมีรูปมาให้พวกเราได้ทำกิจกรรมทั้งหมด สิบ รูป ดังต่อไปนี้ครับ นักเรียนครับ จากรูปทั้งหมดที่ปรากฏอยู่ตอนนี้ นักเรียนพอจะทราบไหมครับว่า รูปต่างๆทั้ง สิบ รูปนี้ แต่ละรูปมีแกนสมมาตรกี่แกนครับ ถ้าหากเรายังไม่ทราบ วันนี้ครูจะพาพวกเรามาหาแกนสมมาตรของรูปทั้ง สิบ รูปนี้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่น หากนักเรียนคนใดสนใจที่จะลงมือหาแกนสมมาตรจากรูปจริง นักเรียนสามารถดาวน์โหลดไฟล์กิจกรรม แล้วปริ้นใบกิจกรรมตามลิงก์ที่แนบมานี้ จากนั้นใช้กรรไกรตัดกระดาษตามรูป เพื่อนำไปหาแกนสมมาตรจากรูปจริงได้เลยครับ แต่หากใครไม่สะดวกก็สามารถเรียนรู้ไปพร้อมกันกับครูจากในคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับรูปที่หนึ่งนะครับ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสีชมพู ซึ่งมีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน ครูสามารถพับให้ทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทได้ โดยพับตามแนวตั้งดังต่อไปนี้ครับ ครับ นักเรียนคิดว่านอกจากรอยพับนี้แล้ว เรายังมีวิธีการพับแบบอื่นได้อีกไหมครับ ที่สามารถทำให้ทั้งสองข้างของรอยพับสนิทกันพอดีใช่แล้วครับ เราสามารถพับแนวนอนได้ดังนี้ครับ ครับ และนอกจากนี้นะครับ เรายังสามารถพับตามแนวทะแยงได้อีกสองแบบ ดังต่อไปนี้ครับ สรุปแล้วเราสามารถพับรูปนี้ให้ทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทพอดีได้ทั้งหมดสี่แบบ นั่นก็หมายความว่า รูปนี้มีแกนสมมาตรทั้งหมดสี่แกนครับ ครับสำหรับรูปที่สองนะครับ จะเป็นรูปสามเหลี่ยมสีเหลือง ซึ่งมีด้านที่ยาวเท่ากันทุกด้าน ครูสามารถพับแล้วให้ทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทได้ โดยพับตามแนวตั้งได้ดังต่อไปนี้ครับ นักเรียนคิดว่าเรามีวิธีพับแบบอื่น เพื่อให้ทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทได้อีกไหมครับ ใช่แล้วครับ นอกจากเราจะพับแบบแนวตั้งแล้ว เรายังสามารถพับตามแนวทะแยงได้อีกสองแบบ ดังต่อไปนี้ครับ แบบที่สองครับ แบบที่สามครับ สรุปแล้วเราสามารถพับรูปนี้ให้ทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทพอดีได้ทั้งหมดสามแบบ นั่นก็หมายความว่ารูปนี้มีแกนสมมาตรทั้งหมดสามแกนครับ เราไปต่อกันที่รูปถัดไปได้เลยครับ รูปที่สามนะครับ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสีเขียว ซึ่งครูสามารถพับแล้วให้ทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทได้พอดี โดยพับตามแนวตั้งได้ดังต่อไปนี้ครับ นักเรียนคิดว่าเรามีวิธีพับแบบอื่นที่ทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทได้อีกไหมครับ ใช่แล้วครับ นอกจากเราจะพับแบบแนวตั้งแล้ว เรายังสามารถพับตามแนวนอนได้อีกหนึ่งวิธี ดังต่อไปนี้ครับ โดยรูปสี่เหลี่ยมสีเขียวรูปนี้นะครับ สามารถพับให้ทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทได้ทั้งหมดสองแบบ นั่นก็หมายความว่ารูปนี้มีแกนสมมาตรทั้งหมดสองแกนครับ ไปสำหรับรูปที่สี่นะครับ จะเป็นรูปวงรีสีเขียว ซึ่งครูก็สามารถพับแล้วให้ทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทได้พอดี โดยพับตามแนวตั้งได้ดังต่อไปนี้ครับ และนอกจากนี้ยังสามารถพับได้อีกหนึ่งวิธี ก็คือพับตามแนวนอน ได้ดังต่อไปนี้ครับ โดยรูปวงรีนี้นะครับ เราจะสามารถพับให้ทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทพอดีได้ทั้งหมดสองแบบ นั่นก็หมายความว่ารูปวงรีมีแกนสมมาตรทั้งหมดสองแกนครับ ได้เลยครับ สำหรับรูปที่ห้านะครับ จะเป็นรูปวงกลม ซึ่งครูสามารถพับแล้วให้ทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทได้พอดี โดยพับตามแนวตั้งและแนวนอนได้ดังต่อไปนี้ครับ แนวตั้งครับ และแนวนอนครับ นักเรียนคิดว่าเรามีวิธีพับแบบอื่นที่ทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทได้อีกไหมครับ ใช่แล้วครับ นอกจากเราจะพับแบบแนวตั้งและแนวนอนแล้ว ยังสามารถพับตามแนวทแยงได้อีกสองแบบ ดังต่อไปนี้ครับ และนอกจากนี้นะครับ เรายังสามารถพับได้อีกหลากหลายแบบ ดังต่อไปนี้ครับ ซึ่งนักเรียนจะเห็นได้ว่ารูปวงกลมสามารถพับเพื่อให้ทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทพอดีได้ในทุกแนวเลย นั่นก็หมายความว่ารูปวงกลมมีแกนสมมาตรมากมายจนนับไม่ถ้วนเลยครับ ครับ มาต่อกันที่รูปที่หกครับ รูปที่หกนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมสีส้ม โดยครูสามารถพับแล้วให้ทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิท โดยพับตามแนวตั้งได้ดังต่อไปนี้นะครับ ครับ ทั้งนี้นะครับ รูปสี่เหลี่ยมสีส้มนี้ หากต้องการพับแล้วให้ทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทได้พอดี จะสามารถพับได้แค่แบบเดียว ก็คือแบบแนวตั้ง แบบนี้เท่านั้นนะครับ นั่นก็หมายความว่ารูปสี่เหลี่ยมนี้มีแกนสมมาตรทั้งหมดหนึ่งแกนครับ ต่อกันที่รูปที่เจ็ดนะครับ เป็นรูปห้าเหลี่ยมสีเหลือง ซึ่งครูก็สามารถพับให้ทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทได้พอดี โดยพับตามแนวตั้งได้ดังต่อไปนี้ครับ และนอกจากนี้ยังมีวิธีพับเพื่อให้ทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทได้พอดี ดังต่อไปนี้ครับ แบบที่สองครับ แบบที่สามครับ แบบที่สี่ครับ และแบบที่ห้าครับ นั่นก็หมายความว่าเราสามารถพับให้ทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทได้พอดีได้ทั้งหมดห้าแบบ แสดงว่ารูปห้าเหลี่ยมรูปนี้มีแกนสมมาตรทั้งหมดห้าแกนครับ มาต่อกันที่รูปที่แปดนะครับ รูปที่แปดเป็นรูปหกเหลี่ยม ซึ่งครูสามารถพับแล้วให้ทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทได้พอดี โดยพับตามแนวตั้งได้ดังต่อไปนี้ครับ และนอกจากนี้ยังมีวิธีพับเพื่อให้ทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทได้พอดี ดังต่อไปนี้ครับ แบบที่สองครับ แบบที่สามครับ แบบที่สี่ครับ แบบที่ห้าครับ และแบบที่หกครับ นั่นก็หมายความว่าเราสามารถพับรูปหกเหลี่ยมให้ทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทพอดีได้ทั้งหมดหกแบบครับ ดังนั้นแสดงว่ารูปหกเหลี่ยมรูปนี้มีแกนสมมาตรทั้งหมดหกแกนครับ มาต่อกันที่รูปที่เก้าครับ ซึ่งเป็นรูปสิบเหลี่ยม มีวิธีการพับเพื่อให้ทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทได้พอดี ดังต่อไปนี้ครับ แบบที่หนึ่งครับ แบบที่สองครับ แบบที่สามครับ แบบที่สี่ครับ แบบที่ห้า แบบที่หก แบบที่เจ็ด แปด เก้า และสิบครับ นั่นก็หมายความว่ารูปสี่รูปสิบเหลี่ยมรูปนี้นะครับ มีแกนสมมาตรทั้งหมด สิบแกนครับ และมาต่อที่รูปสุดท้ายครับ เป็นรูปที่สิบนะครับ ซึ่งรูปที่สิบนี้เป็นรูปหกเหลี่ยม มีวิธีการพับเพื่อให้ทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทได้พอดี โดยพับตามแนวตั้งและแนวนอนได้ดังต่อไปนี้ครับ แนวตั้งครับ และแบบที่สองแนวนอนครับ นั่นก็หมายความว่ารูปหกเหลี่ยมนี้มีแกนสมมาตรทั้งหมด สองแกนครับ สรุปแล้วทั้งสิบรูปดังที่กล่าวมา มีแกนสมมาตรดังต่อไปนี้ครับ กิจกรรมในวันนี้พบว่าเราสามารถระบุรูปที่มีแกนสมมาตรได้ โดยการพับให้ทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทพอดี และจำนวนรอยพับก็จะเป็นจำนวนของแกนสมมาตรนั่นเองครับ และจากการทำกิจกรรมในวันนี้สรุปได้ว่า รูปเรขาคณิตที่มีแกนสมมาตร บางรูปเป็นรูปที่มีแกนสมมาตรหนึ่งแกน และบางรูปเป็นรูปที่มีแกนสมมาตรมากกว่าหนึ่งแกนครับ ท้ายนี้นะครับ หลังจากที่พวกเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปที่มีแกนสมมาตรหลายแกนมาแล้ว ครูก็มีใบกิจกรรมมาให้นักเรียนได้ทำเพื่อเป็นการตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนอีกครั้งหนึ่ง โดยนักเรียนสามารถดาวน์โหลดใบกิจกรรม แล้วพิมพ์เป็นเอกสารมาทำได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการนำเสนอการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ ไว้มีโอกาสเราค่อยมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ